ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เซวอนเหมือนมารอดักเราเลย
ตัวน้ำกูแล้วนะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ตาม
จีมานี่จีมาหาพี่จีมาหาพี่ จีฟ้าจีฟ้าจีฟ้าหน้าเพื่อนจีฟ้าหน้าเพื่อน
ล้ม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 
พี่เคส
เล่นหน่อย
ล้มหนูล้มหนูล้ม
ปืนเขาล้มปืนเขาล้ม
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเดี๋ยวกลับมาแล้ว
พี่ถือพิษกลับโซนพี่ถือพิษกลับโซนพี่
อย่าลึกอย่าลึก
ตาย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 
กลับทิ้งผมเลยพี่ถือพิษกลับเลยทิ้งเลย
สดไว้สดไว้ก่อนสดไว้ก่อนสดไว้ก่อนเฮ้ยปืนอยู่นี่
พี่ผิงค่อยๆพี่ผิงค่อยๆพี่ซ้ำค่อยๆซ้ำค่อยๆเล่น
ชุบไปชุบไป
ไม้ตัดให้ตัดให้
เดี๋ยวยิงนะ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 
ค่อยๆซ้
ยิงให้อยู่
ตายพี่ตาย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 
เพื่อนหายไปไหนเนี่ยอีกคนน่ะอีกคนน่ะ
ปืนหลังรั้วปืนหลังรั้วปืนหลังรั้วตัวนึง ฟรีมากปืนฟรีมาก
สดไว้สดไว้ก่อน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 
ยื้อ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 ปืนให้หน่อย
หมาอย่านัวตรงนี้
เขาตาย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 
เพื่อนเซวอชุบเพื่อนเซวอชุบเพื่อน
พี่ถุงพี่ถุงปล่อยปล่อยปล่อยพี่ไปเล่นตัวอื่นไปเล่นตัวยืนไปเล่นตัวยืน
นี่มีมัดมีมัดมีมัดคนนี้คนนี้
ไปวัดรีเพื่อนหน่อยครับ
พี่ถุงมีดมีดเปลี่ยนเป็นมีด
มีที่ไหนกันล่ะ
ไปชุบไปชุบไปกันให้ชุบไปกันให้
หนูชุบพี่คาดีอยู่นะหนูชุบพี่คาดีอยู่
ช่วยรีมัดหน่อยช่วยรีมัดหน่อยด้านหลังช่วยรีมัดหน่อยด้านหลังช่วยรีมัดหน่อย
ตายตายตาย
<laughs>
หมูลี
ให้หมูลีให้พี่สมอเล่นเลย
ครบหน่อยครบหน่อยครบพี่ตรงนี้หน่อยครบหน่อย
โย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  พี่ได้ตัวชุบปะ
ฟอร์มีดไปไหนอะ
มีขายพี่แป๊บนึง
ตายดิ
คมหน่อยคมหน่อยคมหน่อย
ไม่ตาย
เซวันรีเพื่อนอย่าให้เคเขาชุบนะเคเขาชุบอยู่ พี่สมอเคชุบอยู่ตรงพี่สมอเลย
ตาย
แบมแบมแบมตัวชุบหน่อยตรงพี่สมอแบมหลังแบมอ่ะ
ไม่ตาย
รอพี่อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าได้อยู่ได้อยู่
เพื่อนชุบเพื่อน
โทษโทษโทษ
เดี๋ยวยิงนะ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 เฮ้ยรีมัดโดนไอ้บาโคโดนอีกข้างหลัง
ยังไม่ตายยังไม่ตายไม่
สวยสวยเพื่อนหน่อยเอามีดเปลี่ยนมีดเรียกมีด
เขาชุบเขาชุบครับตรงนี้ตรงนี้เขาชุบ
วิ่งออก
เขาชุบอยู่ข้างหลังนะเขาชุบอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
เซวัต
ทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีดปิดตัวชุบ ไม้ชุบ
ไม้หลบพีวีหลบให้พี่อยู่ข้างหลังเพื่อน
เอาศพเพื่อนดิพี่เอาศพเพื่อนดิ
ชุบแล้ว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 เฮ้ยไปช่วยมาคนหน่อยดิ
เซวัตปิดตัวชุบ
พี่ถุงเล่นพี่ถุงเล่นปล่อยพี่ถุงเล่น
กลับมาด้วยกันดีกว่าตอนนี้เยอะจัดอะ
ล้มใจเย็น
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยใครถือไม้ซ้ำแบมไปซ้
แบมไปซ้ำโฟกัสแบมโฟกัส
เรียกเพื่อนดิครับเรียกเพื่อนครับเรียกมีดครับ
พี่ซีมพี่ซีม เดี๋ยวกลับมานะกลับพี่กลับเดี๋ยวกลับเรามาไกลไปเรามาไกลไป ไม่ครับไม่ครับผมไม่ตู้ครับ ไปสิบ
เร็วรีบปิดให้หมดรีบปิดตุกกี้ให้หมดเร็ว
เรื่อยๆก่อนนะเรื่อยๆก่อนนะ
เขามีคนนึง
มาเขาเข้ามาเพิ่มอย่าให้เขาชุบเพื่อนอย่าให้เขาชุบเพื่อน
ไม้ซ้ำเลย
วิ่งไปไม่วิ่งไปไม้แดงไปไม้แดงไป
ไปเซต69ไปเซตหน้ากล่องไปเซตหน้ากล่อง
ได้
69มึงเสร็จยัง
เอ้าโดนยิงไม่รู้ใครยิง
ไปก็ไปเล่นเซวอต
นายมานะ
เขาไปชุบเพื่อนนะยายเขาไปชุบเพื่อนนะเขาเหลือคนเดียวเขาเหลือคนเดียว
มีดเล่นเลยมีดเล่นเลยมีดเล่น
โอ้โหที่แรงจัดไอ้เหี้ยโคตรแรง
โยกมาโยกมาโยกไปเล่นกับสิงห์นายหน่อย
ยี่ผมไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้เนี่ย
โอ้ใจเย็นๆดูเพื่อนด้วย
เซวัตชุบเล่นด้วยกันหน่อยเล่นใกล้ๆปืนหน่อยเซวัต
เพื่อนด้วยชุบเพื่อน
เหี้ยโคตรแรงเลย
เซวัตรีบเพื่อนด้วย
เนี่ยกระสุนหมดกระสุนหมด
ผมโดนยิงนะปืนล้มซ้ำนะ
แปดเต่ามาปิดพี่แปดเต่ามาปิด
ไปเต่ามีเอาไปเต่า
มันจะเสือกตายไกลซะด้วย
ลอย
ชุบเพื่อนแล้วไปเต่า
เปลี่ยนมีดปิดตัวชุบเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบเร็ว
ไอ้เหี้ยตายอยู่คนเดียวตรงนี้โคตรเวรอ่ะ อ๋อ
ดันเข้าไปดันเข้าไป แจ็คเตะขึ้นมาแล้ว
เหงาเลย
โทษโทษโทษ
เขารีอยู่หลังข้านะ
กลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อน
เซวอสรีเพื่อน
ชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะ
เอาแปดสามที่มา
ให้แป๊บให้แป๊บให้แป๊บ
ที่มาคนหลบที่มา
เสร็จยังมาเร็วเสร็จยังเสร็จยังมาเร็ว
ป่าพี่กระต่ายกลับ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 
เซวัตรีเพื่อนเซวัตรีเพื่อน
69ชุบเพื่อนนะ69อย่าเพิ่งเล่นเยอะนะ
เร็ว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 มายังมายังมายัง
พี่มาเล่นกับผมดิ
69ชุบเพื่อนด้วย
เล่นไหมมีแดงคู่อ่ะ
ตายเนาะ
ทิปทิปทิป
โกไปโกไปโกไปโก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เกิดนะ
มาแล้ว
เซวัตเกิดเซวัตเกิด
เล่นตรงนี้นะเล่นตรงนี้
มาตัวนี้กลับมาตัวนี้
เซวอสรีเพื่อนเซวอสรีเพื่อน
มาเพียบเลย
ปิดตัวชุบพี่ปิดตัวชุบ
อ่ะไอ้เหี้ยเหงาเหงาจัด
หน้ากอง
แค่หน้ากล่องหน้ากล่องหน้ากล่องกลับมา
ตุ๊กกี้กลับมาตุ๊กกี้กลับมา
สกี้กลับมาหน้ากล่องหน้ากล่องตั้งรับหน้ากล่อง
เออ
เซวอสรีเพื่อนเซวอส
แป้งผม
แป้งแป้งแป้งบุได้นะแป้งบุได้บุได้
ยืนให้ยืนให้ยืนให้
กล้ามาเอาเพื่อนไปรีมาเอาเพื่อนไปรีให้หมด
กลับมากลับมากลับมาพี่นานากลับมา
กลับมาแล้ว
ขวาขึ้นมาดิขวาขึ้นมา
กลับมาหน่อยครับกลับมาหน่อย
ขยับไป
กลับอยู่หน้ากล่องเยอะๆกลับอยู่หน้ากล่องเยอะๆสุกี้
พี่ยูกลับมาพี่ยู
ตาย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 
ดันซ้ายขึ้นมาทางหน้ารั้วดันซ้ายขึ้นมาทางหน้ารั้วต่อยดันซ้ายขึ้นมาให้หมดให้หมดสุกี้
ลึกไปพี่พี่สิบพี่สิบลึกไปสวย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 อย่าดันลึกอย่าดันลึกเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางไม่ตาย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 
พอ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 ได้ได้
สุกี้สุกี้
ไอ้เหี้ยเหงาเลย
อ๋อโทษครับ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 
เกียวสวยดูเพื่อนเกียวสวยดูเพื่อนขอบคุณครับ
โทษครับ
ครับผมครับ
ขอโทษนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมให้ก่อน
พี่ประโยคเข้าวอหน่อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมโดนเหงาอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เคสครับมีกิจกรรมมาประชาสัมพันธ์ครับ
ครับผม
เสียงใครเสียงใคร
สวยแล้วพี่สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
นี่
ชิงนายรี
กิจกรรมมาประชาสัมพันธ์
วอลเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงก่อน
ไงคะสภา
ครับ มีกิจกรรมมาประชาสัมพันธ์
ขอบคุณครับสนุกมากครับ
คือวันที่
พี่เลิฟขอบคุณ
ครับจะมี
ครับ
เอ้ยขอบคุณครับน้องชายพี่
ตีท้ายครัวสภา ซึ่งเราจะให้ทางแก๊งเนี่ยรวบรวมกันมาเลยทั้งแก๊งเลย ไปตีกับสภาใช่ไปตีกับสภาแล้วก็
จะเป็นตัวชุบเหรอเอาดีเมื่อกี้
ออกไปรวมกันหน้าบ้านได้
เป็นตัวชุบเหรอ
ก็
พี่ไม้อะไรไม้แดงเหรอใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวสภาจะไปอยู่ในบ้าน
น้ำเงิน
สภาจะไปอยู่ในบ้านกัน
โอเค
แล้วทีเนี้ยทางแก๊งอะรวบรวมคนมา
ขอตั้ง
ทางแก๊งเลยนะ แค่แก๊งตัวเองนะ
เพิ่งฟาร์มเนี่ย
แล้วก็ไปตีกับสภา ถ้าชนะก็เอาสภาไปนอนกองหน้าบ้านได้รับเงินรางวัลไปเลย
ขอได้เขาได้เอาไปแจกเงิน
จำนวน
ติดเป๋าอยู่
สภานี้ประมาณกี่คนครับ หรือว่าถ้าไม่เกินจำนวน
ติดเป๋าอยู่
ที่มีแก๊ง
ไม่เกิน
อ่ะแค่นั้น
ทำไมมีแค่นี้
ฟาร์มวันละ30,000เอาตังค์จากไหนล่ะ
ครับ
ฟาร์มด้วยเหรอ
ก็ฟาร์มหนังสือพิมพ์ไงวันละ30,000อ่ะ
ก็จะใช้อาวุธปกติของ
จริงจัง
สภาแต่ละคน
ใช่ใช่ใช่เหมือนหนังสือพิมพ์ทุกวันอ่ะ
ทางแก๊งก็ใช้ได้หมดเลย ซึ่งพวก
เพื่อนไปแล้วหน่อยเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ของที่ใช้เพน AED เกาะหรือตัวระเบิดบ้านเนี่ยทางแก๊งต้องจัดเตรียมเอง
เจอปืนเจอปืน
ให้แต่ถ้าเกิดว่าชนะก็รับเงินรางวัลไปเลย2 ล้านใช่เหมือนตีบ้านเหมือนฝึกไปตีบ้านอารมณ์ประมาณนั้น
โอเคก็คือตามจำนวนไม่เกิน15 คนถูกไหมครับหรือว่าแค่จำนวนคนที่ออนหรือยังไงอ่ะ
ก็1 ถึง 25คือตามจำนวนแก๊งเลยใช่
โอเคครับโอเค
เหมือนไปเล่นในนั้นเลย แต่ไม่ต้องกลัวนะไอ้นี่ตีสบายๆไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นครับผม
ซึ่งเราจะเปิดให้ลงทะเบียนวันนี้กับพรุ่งนี้2 วันก็ลองคุยกันก่อนก็ได้แล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงอ่ะไปสมัครที่สภาฝ่ายกิจกรรมได้เลย
ได้ครับเดี๋ยว
ครับผมก็จะ
เงินรางวัลนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
2 ล้าน
2 ล้านต่อแก๊งครับแค่เอาสภาไปนอนกองทิ้งไว้หน้าบ้านได้ก็รับเงินรางวัลไปเลยใช่แค่นั้น
โอเคครับ
ช่วงการแข่งก็จะเป็นหลัง2 ทุ่มเป็นต้นไปของวันที่3แล้วก็เดี๋ยวจะหลีกเลี่ยงช่วงเวลา AirDrop ให้ก็คือช่วง AirDrop ก็จะไม่มีการแข่งในเวลานั้น
หรือถ้าน้อยแก๊งมีคนน้อยก็รวมได้ครับหมายถึงว่า
รวมได้
รวมกับแก๊งอื่นเพื่อตีแต่ว่าไม่เกิน25
ถูกต้องครับ
พี่หมูผมเหม่อในรถนะ
ประมาณนี้นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลพี่เดี๋ยวหนู
ฟ้าก็ต้องรีต
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ